เดือน
เอาครับสวัสดีครับพบกับผมในรายการฟิลทีวีวันนี้เราอยู่ในเกม Minecraft ในโหมด PVP map ของคุณฟิล
เอานมด้วยเด้อ
เอาละผมจะตัดคลิปไปตอนที่เริ่มการแข่งขันนะครับ
กันมาอีกแล้ว
เอาละครับเราจะมาต่อกันเลยวันนี้เราจะมา PVP อาจจะจบเร็วนิดนึง <laughs> เพราะเรามียา
สเต็งครับ
strength หรือ strength เราจะมียา strength กัน แล้วทำไมนานเริ่มจังเขียนตัวเลขได้เลยเด้อ ฟุกเขียนตัวเลขดิ
ได้ไหมครับ
ตัวเลขดิ
ฟิลดูมายากล
งง
เขียนเหี้ยอะไร
หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ เราก็จะเริ่มการ PVP โอ้จริงๆเมื่อไหร่มึงจะเริ่มกันเนี้ย
เสือก มือไม่ให้กูดูเลย เสือก
เสือก สออือกอ
กูไม่มีสอเสือกกูมีสอสลาเอาไง
เสือกไม่ได้
กูไม่ได้หมายถึงเสือกนะหมายมึงเสือก
มึงอะไรมึงเสือก
เสือก
ครับเราก็จะมาเดินทัวร์รอบๆแมปแม่งโคตรเล็กเลย ไม่ได้มีอะไรมากมาย ใครแพ้เราต้องหาบันไดขึ้นเอาเองเด้อ มา
แป๊บนึง
อันนั้นคือที่ขึ้นเวลาใครตายใช่ไหม
กูมีชีวิตแล้วไอ้เหี้ย
สองเลย ยี่แหลกที่บ้านเลย
2
เริ่ม ไปเริ่มละ
โก
ไปมึงจะไปไหนแล้ว
กูพูดอยู่
จะเริ่มไหม
เริ่มงั้นไปเริ่ม
go ไป
เจ๊แหลกจังวะอู้เจเย็น เดี๋ยวไปเดี๋ยวโอ้เดินไปเดินมาก่อนแป๊บนึง
พวกมึงเก่งชิบหาย
รีสปาวแป๊บ
กูเก่งเดี๋ยวเข้าไปเดี๋ยวเข้าไปเชียร์มึง แง่ เข้าเชียร์แน่นอนจะเชียร์มึงจะเชียร์บอกว่าสู้สู้ สู้
เ
มึงต้องชนะอย่างแน่นอน
ดี๋ยว
ทำอะไรวะเนี่ย ทำอะไรวะเนี่ยใช้มือเปล่าๆก็ได้
แรกอย่าเพิ่งใจเย็น
ตึบ ตึบ
อย่าพี่แรกอยู่
ตึบ
เอา
โอ้เฮชอต
ใครตีกู
ไอ้ฟุก
ไอ้เหี้ย
เอากูหลุด
ควายสมหน้า
ไอ้สัส
ใครไม่ฆ่ากู
แล้วมึงอ่ะ
กูไม่หลุด
กูหลุด
มึง
เร็วล่ะ
กูหลุดออกจากเกม
ไอ้กิลแมนกูมีอะไรอยากจะให้
อะไร
หันหลังมาดิ
เรามีหมัดเนาะเรามีหมัดแห่งเทพประดุง เทพประดุกเรามีหมัดแห่งเทพประดุก
ใครไม่ตีกู
โอ้
ไอฟิลเรื่องอะไรขึ้นมา
ใครไม่ใส่หูสตีฟวะ
กู
ไอ้เหี้ย
เราคือแก๊งแหลงเนาะ
อย่ามาแก๊งแบงกู
ฟุกยังไม่เห็น
แก๊งแบงกูเหี้ย
กูทำมายากลให้ปักดู นะ
อย่าแก๊งแบงกูอย่าแก๊งแบง
เหี้ย
อุ้ยแหลก
มันย้ายได้ไงวะ
อย่ามาแก๊งแบงกูนะ
กูรู้ไอ้เหี้ย
เอ้ยทำไมต้องแก๊งแบงกู
ฟุก
อย่ามาแก๊งแบงกู
ยังเข้าไม่ได้เลยไหมครับอะ
เรียบร้อยในที่สุดกูก็ แพ้ไอ้เหี้ยแพ้เร็วจังวะมันเร็วไปเปล่าวะ นี่ไง
ไอคิวแล้วทำไมไม่มีมันสามารถเห็นชื่อเราหรอกนะ
ตอนมันตายยังไงมันก็ไม่เห็นชื่อหรอก
เออ
เออ
ต่อให้มันตายมันก็ไม่เห็นชื่อ
แต่กูเห็นตัวมึง
แต่มันก็ไม่เห็นชื่อพวกกู ใครตาย
อย่าเพิ่งฆ่ากูเลย กูกำลังเข้าอยู่
ขาเลย
กูไม่มีชีวิตเพราะกูแพ้แล้ว
อุ้ยอุ้ยไอสัตว์
เออพี่อยู่แพ้แล้วเพราะโดนกูวัดเพอ
โอ้ยย้อน
เฮดช็อต
ก็มันแหลกอะไอ้ซัว
เออถ้าไม่มียาสเต็งมึงก็ไม่ต่อยทีเดียวตายหรอกควายมันก็จบเร็วจริงๆอ่ะ ถ้ามียาสเต็งอ่ะ
จริงๆน่าจะเข้าได้1,000
เออ
กว่าคนเลยเหี้ย ถ้าได้เข้าไปได้1,100 กว่าคนไหนเหี้ยยังไงก็ นานเนี่ย ใครตีกูวะ
อะไร
เฮ้ย
อะไร
มึงใส่หัวทำไม
อยากได้ใช่ไหมหัว โอ้ยชื่อละอนาถ
ขายปัก ไม่ต้องขายปัก ขายปักไม่ต้องขายปัก
ไอสัตว์
ขายปักไม่ต้องขายปัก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 
เอาบล็อกดินอุดอ้า
ไม่เหี้ยอะไรเนี่ย
ขายปักขายปัก <laughs> ขายปัก
กับดักหลอกควาย
<laughs> กูเข้ามาเสร็จเลย กูไม่แหลกแล้วกูมียาสเต็ง อันเนย เวลา
ตีแม่ให้ล่วง
ลวก
ไม่เห็นตรงนั้นวะฟิว
โอ้ย ไอ้ฟุก มึงจะพิมพ์ไหม
กิลเลอร์แมนนะกูไม่ได้ชื่อกิลเลอร์แมน
ไอ้กิวเลอร์มึง
มึงมียาสเต็งอยู่ไหม
โมอี
กูไม่มีละ เออใครยิงกูวะ
ใครยิงกูวะ
อนาถแท้เด้อ
วัดอนาถ
กูตายแล้วไอ้เหี้ย
ดับอนาถ
กูตายเกมโหมดหนึ่งก่อน
กูไม่เกมว่าเหนือก่อนในตั้งขายอ่ะ มึงจะพิมพ์แบบนี้อะไรเนี่ย ลุมฆ่ามันดิ
คอยอคอยอคอยอ
ไอ้ป้ากูเห็นไหมกูแหลกเลยเนี่ย หนีเหรอมึงอะหนีเหรอโดนทนติดตามมาดิ ขาเลยเอาลุย
จะลุย
เดี๋ยวกูจัดการเอง
จัดการเลยเพื่อน
ปิ้ว
นู่นมันอยู่นั่นเฮดจอด ทาเบียสเต็งให้หน่อย
ไม่ กูแค่ยิงธนูใส่มานัดเดียว
มึงมียาสติงเนาะ อุ้ยแหลก เอาละเกมวันนี้ก็ยาวร้อยไปกันนะครับสวัสดีครับ